ค่ะพี่ชื่อมีนานะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์มานีมีชีสค่ะ ก่อนหน้านี้เราทำเกี่ยวกับธุรกิจค้าส่งเกี่ยวกับสินค้าประเภทอาหารทานเล่นอยู่แล้ว เราก็เลยสร้างแบรนด์ขึ้นมาว่าเออเป็นแบรนด์มานีมีชีสเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะเน้นเรื่องคุณภาพ คือเวลาที่ลูกค้าซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยต้องกลับมาซื้อซ้ำ ตัวนี้เป็นฮอทดอกชีสจริงๆ ตอนนี้มันกระแสมาแรงมากคือตัวฮอทดอกชีสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขายกันชิ้นหนึ่งยี่สิบสามสิบ บาท แต่ของเราจะทำราคากันอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นจัมโบ้ชีสจัมโบ้ชีสเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยก็คือวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเราจะใช้ชีสเกรดพรีเมียม
ตัวต่อไป
ตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นสไตล์ชีสบอลเหมือนกันก็คือตัวนี้จะเป็นปูอัด
ครับ
แล้วในในส่วนผสมของไส้ก็จะมีเนื้อปูอัดด้วย เราใช้ปูอัดค่อนข้างจะเป็นเกรดพรีเมียมนิดนึงสินค้าทุกตัวเราไม่ใช้มาการีนค่ะ เราจะใช้เนยจืดแท้ๆอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวไฮไลท์ก็คือโดนัทกุ้งของเราเนี่ยจะเน้นเป็นกุ้งล้วนๆเลย
เดี๋ยวดูต่อไป
คือกินเข้าไปก็จะได้ feel ความเป็นกุ้งเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่จับต้องได้คือ chicken pop ข้างในคือเนื้อไก่เยอะมากก็คือชิ้นละสามบาท มีตังสิบบาทก็กินของร้านเราได้ค่ะ แค่สามชิ้นสิบบาท อย่างกุ้งเทมปุระตัวนี้เราก็ผลิตเองค่ะ เราก็ซื้อกุ้งตามตลาดมาแล้วก็มา coating มาปั้นค่ะ
นี่คือกุ้งทั้งตัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ กุ้งทั้งตัวค่ะ โดนัทชีสตัวนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะมีชีสล้วนๆ กัดเข้าไปก็คือได้ได้ feel ของความเป็นชีสเลย ตัวไฮไลท์ของร้านเลยค่ะ cheese stick ก็จะมีจัมโบ้ชีสกับ cheese stick feel คือกินชีสทั้งแท่งเลยอะค่ะ ประมาณนั้นมินิชีสก็จะเป็นไซส์รองของจัมโบ้ชีส
อ๋อ ครับ
เหมาะสำหรับคือกลุ่มนักเรียนที่แบบกำลังซื้อน้อยแล้วก็ขายในชิ้นละห้าบาท ไก่ไม้ป๊อปตัวนี้เป็นไก่ที่เรามีขายห้าบาทก็อร่อยได้ประมาณนี้ค่ะตัวนี้สเต็กปลาข้างในก็จะเป็นเนื้อปลาดอลลี่
อืมต่อไป
ตัวนี้ก็เป็นพิซซ่าข้างในเป็นซอสพิซซ่าแล้วก็มีแฮมไก่ค่ะ ตัวนี้ซอสพิซซ่าตัวนี้เป็นซอสที่เราผลิตเอง มีชีสด้วยค่ะโคโลเกะชีสเนี่ยเป็นตัวสินค้าสไตล์ญี่ปุ่น ข้างในจะเป็นตัวเชดดาร์ชีส ตัวนี้มันคือเชดดาร์ชีสถึงไม่ยืดก็อร่อยค่ะ อีกหลักๆตัวหนึ่งเลยก็คือตัวผักขมชีส ซึ่งผักขมเนี่ยไม่มีใครทำตอนนี้ ถ้าเป็นออกมาสไตล์เป็น stick คือมีเราทำผลิตออกมา แล้วเป็นการตอบรับกับลูกค้าที่ดีมากในกลุ่มลูกค้าแบบวัยกลางคนถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ย มาถึงก็จะต้องเลือกตัวนี้เป็นหลักเลย มันขายดีทุกตัวนะ แต่ถ้าเป็นตัวไฮไลท์ของร้านต้องเป็นจัมโบ้ชีส จัมโบ้ชีส ชีส stick ผักขม stick ก็คือถ้าอยากกินชีสยืดๆต้องร้านนี้เลยค่ะ ซอสที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยเป็นซอสที่หาซื้อง่าย แล้วก็ลูกค้าตอบโจทย์ได้ดี ก็คือเป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศ มายองเนส แล้วก็ dip ชีส ก็จะมีผงโรยเป็นตัวปาปริก้า บาร์บีคิว แล้วก็เชดดาร์ แล้วก็ข้าวโพด ซึ่งซึ่งถ้าเวลาซื้อแฟรนไชส์ปุ๊บ เราจะได้อุปกรณ์พร้อมขายทุกอย่างเลย kiosk สองเมตรพร้อมป้าย แล้วก็เป็นถาดรองสินค้า แล้วก็มีตัว standee มีเตาทอดให้ แล้วก็ขวดซอส แล้วก็ซอสแถมในในชุดเลย แล้วก็เป็นสินค้าพร้อมขายอีก สามสิบสอง แพ็ค ก็สามารถขายได้มูลค่าประมาณ ห้าพัน บาท ราคาแฟรนไชส์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะ เงื่อนไขไม่มีอะไรเลยค่ะ ลูกค้าก็จ่ายแค่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลย ไม่มีค่าสัญญาผูกขาดรายปี ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง สาขา แล้วก็เตรียมจะเปิดจะเปิดแฟรนไชส์อีก หก สาขาค่ะ ถ้าจะให้แนะนำทำเลที่อยากจะเปิดนะคะ ตลาดเช้าตลาดเย็นหรือถนนคนเดิน หรือเป็นในกลุ่มของร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีคนพลุกพล่าน หรือในห้างสรรพสินค้าก็ได้ที่เขามีเปิดล็อกพื้นที่ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีสาขาโกสุมพิสัยที่จังหวัดมหาสารคาม เขาเคยขายได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
ยอดขายนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สองสาขาแล้วนะครับ สาขาแรกนี่อยู่ที่ยางตลาดนะครับ สาขาที่สองนี่อยู่ที่มอใหม่นะครับ คุ้มค่าการลงทุนครับ ลูกค้าเยอะทุกวันครับ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับ ตั้งแต่ที่ทำมาวันแรกจนถึงวันนี้ครับผม
คอนเซปต์โมเดลของรถพ่วงข้างนี่คือเราต้องการให้ผู้ประกอบการหรือแม่ค้าที่อยากทำธุรกิจแต่ยังไม่มีทำเล มีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งแล้วอยากทำธุรกิจทำอะไรดีนะ ก็ให้คิดถึงมานีมีชีสเลยค่ะ แต่ตอนนั้นจะเราจะใช้แบรนด์ว่า Rider Cheese ขับไปขายที่ไหนก็ได้ ราคาแฟรนไชส์ที่ไม่รวมมอเตอร์ไซค์ก็คือได้ครบทุกอย่างทั้งเตาทอดอุปกรณ์ขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ
ก็ขายดีนะคะ แล้วก็เข้าถึงอย่างเช่นโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปใกล้ชิดกับลูกค้าได้ก็ขายต่อวันประมาณ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ
ตอนนี้แฟรนไชส์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ มานีมีชีส แล้วก็ทางชี้ช่องรวยก็ได้นะคะ เราก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ค่ะ รับรองเราจะรวยไปด้วยกันค่ะ ชี้ช่องรวย